เกมแรกของเราก็เป็นเกมแรกที่เราเล่นซาต้า แต่ว่าผมก็คิดว่าตัวเองต้องบินไม่ขึ้นแน่ๆ ผมก็เลยต้องเช็คระบบให้ดีก่อน เข้าเกมมา วันวันอะไรจะเป็นใจให้ผม ผมก็ได้นั่งเล่นวิ่งบนบอร์ดแล้วก็อัพ skill 2 skill 2มันเป็นการปล่อยพายุทอร์นาโด ซึ่งผมก็ไปเลนล่างเพื่อจะไปเอา buff แดง แต่ว่าผมก็เบลอร์นิดหน่อย ผมไม่ได้ปานี่หว่า ผมก็งงนิดนึง ผมก็ไปที่เลนกลาง เพราะอันนี้ผมมากับเพื่อนห้าคนไอ้สี่คน ก็ได้แก่ปันสายลุงแล้วก็เดและการ์ตูน ซึ่งเราก็เริ่มมาที่เลนกลาง แต่ก็ว่าเราก็เจอโจทย์เก่าเราคือไอ้ตัวใหม่อย่างยูเอะ ซึ่งเราก็เคลียร์ creep ไปมามันก็เคลียร์ creep แต่เราเคลียร์ creep ไปกว่า ผมก็เลยไปเติมที่บน แต่ว่ารู้สึกว่าโฟเรนติโนของผมมันก็รู้สึก จะใกล้จะตายแล้ว ผมก็ต้องวิ่งไปช่วยนิดนึง ผมก็ได้ทำการฟาดฟันไปเรื่อยๆ แล้วบอกว่าอย่ามายุ่งกับเพื่อนผม นี่เพื่อนผมนะ แต่รู้สึกว่าไอ้เจ้าพวกนั้นก็ไม่ฟังมันก็หนีไป ก็ดีแล้วล่ะที่จะมาทำฟลอเรนติโนของข้า ผมก็ได้วิ่งไปที่เลนละเลนกลางเหมือนเดิมเพื่อจะไปเคลียร์ creep เพราะว่าแจ็คเขารออยู่ข้างล่างอยู่แล้ว ซึ่งแวร์ก็ขึ้นมาเดี๋ยวผู้คนอาจจะไม่รู้นะครับผมว่า ผู้คนอาจจะไม่รู้ว่าใครเล่นเป็นตัวอะไรบ้างปันเล่นเป็นแก๊ก สายลุงเล่นเป็นแวน สกัดเล่นเป็นเดย์แล้วก็ตูเล่นเป็นโฟเรติโน ส่วนผมก็เล่นเป็นซาตา ซึ่งตอนนี้เราก็ได้ประชุมหมู่กันว่าจะเอายังไงดีกับแผนเรา ผมก็รอ creep กลางเพื่อจะเคลียร์ creep นิดนึง แต่รู้สึกว่ายูเอมันไปไหน ผมก็ดู แต่ว่าก็ใช่นั่นแหละยูเออยู่ตรงนั้น แต่มันก็สาด skill ใส่ผมแล้วเดย์ก็เข้าไป one punch มันเลือดมันหายไปเกือบไปครึ่งหลอดกันเลยทีเดียว บอกแล้วหมัดเพื่อนผมนี่มันสกัดหมัดเม็ดส้มนะชัด และสายลุงก็ได้ทำ toxic player ก็คือการกดวาร์ปวับรัวๆผมก็ได้มาเล่นร่วมวงด้วย เพราะว่าไม่มีความเหงาเติมความเหงาใส่ใจของเรา เพราะไงเธอก็ไม่กลับหาเราอยู่ดี แต่รู้สึกว่าโฟเรนติโนของเราจะไปคนแรก ผมก็เลยอัพ skill 4บอกว่าซานิสมึงทำเพื่อนกูหรือ ผมก็ได้ทำการบินสายการบินซาตาแอร์ไลน์ไปหนึ่งรอบแล้วมันก็ตาย ผมบินแค่4 stack เองนะเนี่ย ผมไม่ได้ทำ5 stack ซะด้วย เอาน่ะผมรีบร้อนน่ะ แล้วผมก็เห็นเพื่อนผมกำลังถูกทำร้าย ผมก็เลยต้องวิ่งเข้าไปช่วย แต่รู้สึกว่าแก๊กผมก็จะไปอีกคนนึง และหยุยก็มา แล้วผมก็ได้ทำการช่วย เทวนะไอผมก็ได้ทำการช่วยแวน ซึ่งหยุยมันก็เข้ามาข้างหลังผมแล้ว มันก็จะใช้ skill ใส่ฟลอเรนติโน แต่โดนฟลอเรนติโนลำแล้วก็ตาย ซึ่งเทวนาก็เข้าไปในป้อมแล้วก็เห็นกับโมโมตอสคุง แล้วฟลอเรนติโนก็เปิดวิชาปานฟลอเรนติโนกระบวนท่าที่หนึ่งลากมะม่วงทะลวงหลัง ต่อด้วยปานฟลอเรนติโนกระบวนท่าที่สองลากมะม่วง หมูกระทะอร่อยจุง หอยยะหมูกระทะอร่อยจุง แล้วก็โดนฆ่าไปเรียบร้อยแล้ว บอกแล้วอย่า warp ที่กลางแจ้ง ไม่งั้นมันจะตายแบบนั้นแหละ และก็โดนไป double kill เพราะว่าฟลอเรนติโนแพ้เรียวมะอยู่แล้ว ผมก็เห็นตัวใหม่มันอยู่ในป้อมก็เพื่อความหิวของผม ผมก็เลยคิดว่าบอกว่าใจเย็นๆ เราค่อยเอามันได้ รอให้แก๊กมันดึงก่อน ซึ่งผมก็เคลียร์ creep ไปเคลียร์ creep มาแล้วผมก็บินใส่มัน แต่มันก็ไม่ตาย อีกนิดเดียวเอง ถ้ามี buff แดงนะ ติ้งตาย แต่มันก็รอด แล้วมันก็ฮิวตัวเองด้วย แล้วผมก็เดินเซ่อๆของผม แวนกับแก๊กก็อยู่เลนกลาง แล้วก็เห็นฟลอเรนติโนอยู่ข้างบนก็คิดว่าจะไปเติมสักหน่อย แต่ก็ดูฟลอเรนติโนว่าน่าจะไหว ก็เลยคิดว่าน่าจะไหวนั่นแหละ แต่ฟลอเรนก็ปาไปปามาอะไรก็ไม่รู้ของเขา แต่ก็ไม่ตาย แล้วผมก็เห็นข้างล่าง ว่าแก๊กผมกำลังโดนทำร้าย ผมก็เลยเข้าไปแล้วก็แก๊กระเบิดไอ้เจ้าเรียวมาตายคาที่ดับอนาถ แล้วผมก็บินโชว์ stack 500 stack ของผมไป แล้วผมก็ทำอะไรใส่ยุ้ยก็ไม่รู้ ผมก็ปา skill ไปเรื่อยๆ แล้วมันก็ตาย ตัวใหม่ใช่ไหมต้องเจอซาต้าหน่อยแล้วไม่รู้จักซาต้าซะละ ผมก็ได้เกาไปเก็บเลือดนิดนึง แต่ว่า เดี๋ยวนะยังไม่มีใครเอา object เลยหรือนี่มันผ่านมาตั้ง4 นาทีแล้วนะเฮ้ยจะไม่มีใครเอา object เลยเหรอ ด้วยความสงสัยผมก็เลยมาเคลียร์ creep กลางก่อนกับแต่ก็ไปเอามังกรกันแต่มันก็เพื่อนก็บอกว่าก็ไม่เอาเพราะผมโทรคุยกันแต่ทุกคนน่าจะไม่ได้ยินหรอกเพราะเสียงมันโดนตัด เป็นโปรแกรมบ้านี่มันเป็นอะไรก็ไม่รู้มันตัดเสียงเพื่อนผมเฉย มันก็เลยต้องมาพากย์แทน แต่รู้สึกว่าฟลอเรนติโนผมก็ไปซะแล้ว ผมก็เลยจะเข้าไปช่วยสักหน่อย แต่รู้สึกว่าวันนี้ผมเครื่องบินตกครับ หลังจากนั้นผมก็เกิดมาด้วยความสงสัยแล้วก็มีอะไรก็ถูกปิดอะไรก็ไม่รู้ไม่ผมปิดแน่ๆ ผมก็เลยต้องมาอัดคลิปแบบนี้ ซึ่งผมก็เดินไปเดินมาสายลุงมันก็กด warp ใส่ผม ผมก็งงว่ามันคืออะไรกันแน่ ผมก็เลยเข้าไปดูนิดนึง เขาก็กด warp ใส่ผม แต่ผมก็ไม่รู้อะไรหรอก แล้วผมก็เห็นตัวใหม่แล้วผมหมั่นไส้ขึ้นมาก็เลยฆ่าแม่งเลย ฮ่าฮ่าตัวใหม่ใช่ไหมต้องเจอซาตานหน่อยแล้วซึ่งผมก็ดูข้างล่างว่ามีเรียวมาหนึ่งตัวผมก็กะจะไปฆ่าสักหน่อย แต่ว่าเห็น ulti ผมไม่พร้อมก็เลยไม่เข้าไปละกัน แต่ผมก็เห็นเรียวมาจะตายแล้วผมก็ลาดสายลุงแล้วสายลุงก็ตาย ซึ่งช็อตนี้ผมงงมากๆว่าเทวนามันหายไปไหน แล้วพิมพ์สายลุงมันก็ด่าผมว่าคอควายยอไอ้คอวอคอวอแล้วกัน แต่ผมก็งงว่ามันหายไปไหน ผมก็เลยมาเคลียร์ creep ล่างด้วยความสงสัยของผม พอดีเด็กโง่แถวนี้มันไม่ค่อยจะรู้เรื่องอะไรเท่าไหร่ผมก็เลยเข้าไปที่เลนกลางเพื่อจะไปเคลียร์ creep กลางเพื่อผ่อนใจ แต่ผมก็เห็นตัวใหม่และตัวใหม่ก็หนีผม แม่ ก็เหมือนเธอที่เคยหนีผมไป ยังไงเธอก็ไม่กลับมาหาเราอยู่ดี เพราะเธอมีคนใหม่ให้อยู่อยู่แล้ว พักจากความรักกันมาดูกันดีกว่า ผมก็เห็นเซลนาอยู่กลางผมก็จะบินใส่แม่งเลย แต่ก็เห็นทามใจมันไม่ไหวผมก็ต้องบินใส่มันแล้วก็ตายตามระเบียบ ซึ่งผมก็รีบบินปุ๊บผมก็รีบเครื่องบินตกทันที เพราะไม่งั้นเดี๋ยวมามันจะมาซ้ำผมแน่ๆ ผมก็เห็นเรียวมาแล้วก็ไอตัวใหม่หนึ่งตัวแล้วมันก็ flicker มาหาผม แต่มันก็ flicker ผ่านก็เลย flicker มาหาผมหรอกนะ แต่ก็โชคดีของเราไปที่เราไม่ตาย ก็โชคดีไปแล้วกันนะ แล้วผมก็ปล่อย skill เล่นอะไรของผมก็ไม่รู้ ซึ่งผมก็ดูของซึ่งที่ผมผู้พากย์อยู่นี่ผมก็งงว่าผมปล่อย skill ไปเพื่ออะไร แต่ผมที่รู้ว่า skill ulti เอาไว้บิงแน่ๆ ผมก็มองไปที่เลนกลางก็เห็นซานิสแล้วก็เห็นเรียวมาอยู่ข้างล่าง ผมก็จะไปเก็บเรียวมาด้วยตัวเอง แต่เฮสกัดมันบอก แต่เพื่อนเดก็บอกว่าผมจัดการเอง แล้วเขาก็วันพานใส่ แล้วผมก็บินใส่ตัวใหม่แม่งเลย แล้วก็ตาย แล้วเทวนาก็จะมาฆ่าผมเหมือนเดิม แต่เทวนาก็ไม่เข้า แต่เดบอกว่าเขาจะกลับบ้านก่อนเพราะเขาเลือดน้อย แล้วก็โฟเรนติโนก็ได้ shutdown ซานิสไปแล้วเทวนาก็ยิงผม ยิงเจ็บจังเลยนะ แล้วผมก็เห็นความหมั่นไส้เทวนาผมก็จะบินใส่แต่ก็ไม่บินดีกว่า เพราะว่ามันอาจจะมีใครตามมาก็ได้ แล้วก็สายลุงกับปันก็ลงมาที่เลนล่าง แล้วใครบอกให้ม้าไปขึ้นบนเลยเอยให้ม้าไปขึ้นกลางเลย ผมก็เลยจะมาเคลียร์ creep กลางเพื่อพักผ่อนใจตัวเอง ผมก็มาเก็บเลือดตามภาษามนุษย์ ถ้าผมไม่เก็บเลือดผมจะไม่ใช่มนุษย์ได้ไง แล้วผมก็มาที่เลนกลางเห็นเรียวมาอีกครั้งหนึ่งแต่เขาจะมาแทงเพื่อนผม ผมที่เห็นความหมั่นไส้กับเรียวมาผมก็เลยบินใส่แม่งเลย และอยู่ก็ไม่ตาย แต่เรียวมาเป็นคนรับกรรมเอง ก็กรรมตามสนองไปน่าเรียวมะ แล้วผมก็เห็นเดย์กำลังจะถูกทำร้าย ผมก็เลยต้องวิ่งไปช่วย แต่ ulti ผมเลยอีก6วิผมก็จะทำการร้องเพลงดำดำดำแต่ก็ว่ามาไม่ทันครับผม สารในตายไปตั้งนานแล้ว มาทำไมเนี่ย ไปเคลียร์คลิปกันยังดีกว่านี้อีก แต่ผมก็เห็นแล้วปานก็เรียกผมมาบอกให้ไปขึ้นกลางให้หน่อย เพราะว่าเจอตัวใหม่มันไม่ไหว ผมก็เลยต้องใช้สัจจะที่ผมเคยเรียนมาโดยการซาต้าแอร์ไลน์สายการบินซาต้าแอร์ไลน์มาแล้วนะจ๊ะหนูๆแล้วก็บุ้มตายคาที่ แล้วผมก็จะขึ้นไปเล่าเลซะหน่อย แต่ว่าฟลอเรนติโนบอกว่าเขาขอ ผมก็เลยให้ไปเพราะผมไม่อยากจะมีเรื่องกับใคร ผมเห็นโมฮิโมตอนเขาอยู่ตรงนั้น ผมก็เลยปล่อยพายุกับ skill ไข่นกของผมไป ซึ่ง skill แรกมันก็เป็นการปล่อยไข่นกแล้วก็ระเบิดตุ้มกลายเป็นโกโก้ครันช์ส่วน skill ที่3ก็เป็น skill สายการบินจะเป็น skill เครื่องบินที่สามารถกางทะยานปีกได้ แล้วผมก็เห็นเลนกลางมันมีเยอะดีผมก็จะบินให้รวดเดียวเลย แต่แม่งไงพวกนั้นก็กดล่างกันผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน แล้วผมก็สามารถเก็บมาได้2ตัว แล้วผมก็เก็บโมตอสมาต่อเลย แล้วก็เก็บหมดไม่หมดทีมแต่ยุ้ยมาผมก็เลยหนีก่อนเพราะว่าน่าจะไม่ไหว ผมเห็นผมได้ double kill ก็ถือว่าดีใจแล้ว ตอนนี้ผมก็แบกทีมได้ แล้วโฟเรนติโนก็ kill เทโอนาสไป แล้วผมก็ combo กับเดย์โดยทำการใช้ซาต้าแล้วก็ให้สกัด combo กันแล้วก็เก็บหมดทีม Legendary ตัวใหม่ใช่ไหมต้องโดน มันก็บอกว่าไม่ตายแน่ๆผมก็เลยจะพิมพ์เยอะๆแต่ผมก็บอกว่าไม่พิมพ์ดีกว่าเดี๋ยวโดนสัจจะในหมู่โจรเขาจะกลับจะมาลุมผม ผมว่าต้องลุมกันแน่ๆ ถ้ารู้รวมแบบนี้ก็ต้องตายแน่ๆ ผมก็เห็นว่า skill score ของตัวเองก็เป็น12 1 4ผมก็คิดว่าเกมนี้น่าจะตายประมาณสัก 3-4 ตัวแน่ๆเพราะของฝ่ายตรงข้ามมันเกิดมันจะมาทุบผม โดยเฉพาะไอซานิส และก็พูดไม่ขาดคำซานิสมันก็ตายแล้วก็ฆ่าผมเพื่อนผมปาลงไปนรกหนึ่งคน <sighs> รู้สึกพูดพากแล้วเจ็บคอขึ้นมาเลยฮะ และด้วยความอะไรต่างๆโมตอเขาก็มาทุ่มผม แต่ก็เขาก็ฆ่าเดย์ไปด้วย ฮี่ระวังหน้าตัวใหม่ ฉันจะบินแกะให้ดู แล้วผมก็ปล่อย skill อะไรไปก็ไม่รู้ แล้วผมก็กลับมาดีกว่า เพราะว่าถ้าบินไปข้างหน้าน่าจะตาย ผมก็มาเคลียร์ creep ล่างด้วยความใจเย็นของผม แต่รู้สึกว่าแก๊กของผมก็อยู่เลนกลางเหมือนเดิม ก็ไม่มีอะไรมากอะแก๊กอยู่เลนกลางก็ปกติอยู่แล้ว ด้วยความโลภอะไรของผมก็ไม่รู้ ผมก็ไปเคลียร์ creep เลนกลางเหมือนเดิม แต่รู้สึกว่ามันจะมากันเยอะนิดหน่อย มันมากันเยอะโคตร3ตัวเลยหรือ แล้วผมก็ได้เคลียร์ creep ผมต้องใช้ ulti เคลียร์ creep ในการเคลียร์ creep แล้ว พอเริ่มจะไม่ไหวแล้ว แล้วผมก็โดน skill ตัวใหม่ไปหนึ่งรอบ ผมก็บอกว่าตัวใหม่มึงท้ากูใช่ไหม ผมก็เลยบินใส่ตัวใหม่แม่งเลย นี่แน่ ฮ่าฮ่า และซาเดสมันก็จะมาทุ่มผม ผมก็ได้วิ่งด้วยความสุดใจของผม ผมก็วิ่งไปแล้วก็โดนทุบไปแล้วก็ตาย แม่งเอ้ย แล้วก็ตัดมาอีกทีผมกับเพื่อนผมก็เลยใส่กันอย่างแบบไม่ยับ แต่รู้สึกว่ามีคนหนึ่งจะตายแล้ว ผมก็ได้มอง map ดูแบบไปก็ไม่รู้ ซึ่งผมก็เห็นแก๊กมันอยู่เลนกลางที่ก็แก๊กทำงานดีแฮะตานี้ ผมก็เลยปา skill อะไรไปเรื่อยๆ เห็นเทวนาผมก็หิวขึ้นมา แต่ผมก็ไม่กล้าเอา แต่แก๊กเขาบอกว่าเขาจะดึงให้ดู เขาก็เลยดึงเทวนาแล้วผมก็สาด skill ใส่เขาแต่เขาก็ใช้ flicker โยกของเขา ก็เลยรอดไปนะ พอผมบินเข้าไปคงตายแน่ๆ ผมก็เห็นซาดิสมันป่าแล้วผมก็เห็นซาดิสมันอยู่ในพุ่มด้วย ผมก็คิดว่าไอ้ซาดิสมันลองผมแน่ๆ ผมก็เก็บไป13แล้ว และไอ้โมตอสไอ้ฟันเหยินมันก็มาหาว่าแก๊กปันผม ผมก็เลยต้องใช้ skill 1และ skill 2ในการสู้กับมัน เพราะผมไม่อยากจะใช้ ulti ตอนนี้ แล้วผมก็ปล่อยครั้งละไอผมก็ปล่อยไข่นกไป แล้วผมก็ขอบคุณตูนที่บอกว่ารับ ulti ให้ ตูนก็บอกว่าไม่เป็นไร เขาบอกว่าเขาเป็นตัวแทงให้ mage อยู่แล้ว ผมก็สังเกตว่าสายลุงเอามังกรอยู่ ผมก็จะ ulti ไปช่วย ที่จริงผมไม่อยากจะลาแล้วนะครับ แต่ก็ลาไม่ได้จริงๆอะ แต่สายลุงก็บอกว่าจะลาดหรือ ไม่ได้บอกว่าไม่ได้ลาดแต่ช่วยแค่นั้นสายลุงก็แซวผมใหญ่เลย แล้วก็ด่าผมใหญ่เลย คุยกับผู้หญิงมันอยู่ยากจริงๆ สายลุงไม่ใช่แฟนผมนะ เป็นแฟนกับคนอื่นนู่น แล้วผมก็บินใส่เทวนาตายคาที่ดับอนาถ และสายลุงก็เข้าไปเอา สายลุงก็ไปเห็น Dark Slayer เพื่อนกำลังตีอยู่ แต่ก็ลาดไม่ได้ อันนี้ผมพูดจริงๆนะครับ ลาดไม่ได้หรอกครับ อยู่ได้แทน ผมก็ไม่ความมันไส้ที่บอกว่าทำไมสายลุงมันลาดไม่ได้ skill มันก็ได้ไม่ใช่หรือ ผมก็ด้วยความโกรธจัดและเลือดเส้นขึ้นหน้ากันเลยทีเดียว ผมก็เลยจะวิ่งไปที่เลนกลางเพื่อไปหาหยุย ผมก็จะรีบโบยบินทันทีแล้วซาเนตมันก็ตาย แล้วผมก็รีบใช้ skill ของผมในการฆ่าหยุยต้มแตก ให้รู้จักที่ต่ำที่สูงว่านะหยุย แต่รู้สึกว่าสายลุงมันก็พิมพ์บอกว่าให้อะไรก็ไม่รู้ ผมก็อ่านไม่ออกเหมือนกันเพราะผมก็ตัดอยู่แล้วมันก็ toxic player แล้วผมก็บินใส่เทวนาตายอดับอนากันเลยทีเดียว อยู่ในป้อมก็ไม่รอดหรอกนะ อยู่เมื่ออยู่กับซาต้านะ แต่รู้สึกว่าเรียมาบอกว่าใครทำเมียกูก็เลยใส่ skill ใส่แวนทันที ก็คิดว่าแวนเป็นคนทำแต่ที่แท้ก็เป็นผมเองนะครับ เพราะผมก็ใช้พายุและไข่นกของผมในการสา skill ไปสา skill มา ก็คิดได้ว่าโมตอสมันตายก็น่ารักดีนะศพมันแบบเด่นดี ผมก็บอกว่าให้ปานมาช่วยผมหน่อย ผมรู้สึกว่าผมไม่ไหวแล้วเพราะของมันเริ่มเกิด ผมก็เลยกลับบ้านไปเติมเลือดนิดหน่อย ผมก็ได้มองทุกคนก็ว่าทุกคนอยู่ปลอดภัยดี ผมก็คิดว่าทุกคนไอ้พวกเวรนั่นต้องเอามา Dark Slayer แน่ๆ ผมก็เลยได้วิ่งไปที่ God Slayer ผมวิ่งไปเลนกลางไปเคลียร์ creep ก่อนมั้งถ้าจำไม่ผิด แล้วเขาก็สามารถฆ่าเพื่อนผมได้เฉย ใครทำเพื่อนผมคนนั้นต้องตาย ซึ่งผมก็ฆ่าไปเรื่อยๆ แต่เด็กก็วันพันใส่ยุยไปหนึ่งรอบ แต่ก็ไม่ตาย แต่เดเป็นคนตายเอง และยุยก็ตายตามด้วย ของโคดีจริงๆ แต่รู้สึกว่าเพื่อนบอกว่าทำไมมาไม่มาไฟบอกว่าเคลียร์ creep อยู่ ทุกคนก็เข้าใจว่าป้อมมันมี creep โคตรเยอะเลย และปันก็ตายตาม ตอนนี้ก็เหลือผมในทีมคนเดียวแล้ว ตอนนี้ผมก็ได้เข้าไปที่เลนกลางเพื่อจะไปเคลียร์ creep กลาง แต่ไอ้เจ้านั่นมันก็รู้ทันว่าผมมาเลนกลางแน่ๆ มันก็เลยตามผมมา แล้วมันก็ยิงป้อมผมแบบไม่พัก แล้วผมก็ฆ่าเทวนาถได้หนึ่งตัว แล้วผมก็รีบวิ่ง sprint หนีสิครับ ผมที่เห็นเรียวมะอยู่ในพุ่มผมก็รู้ใส่ skill ไปใส่ แต่ก็ไม่รอด เอ้ยแต่ก็ไม่ตาย แล้วมันก็ใกล้จะตายแทน ผมก็เลยสาดไข่นกไปแล้วจะวิ่งตามมัน แต่ก็วิ่งมาไม่ทัน ก็คิดว่าเคลียร์ creep สัก wave ก่อน แต่ก็บอกว่ากูน่าจะไม่ แล้วก็กลับไปเคลียร์ creep เหมือนเดิมด้วยความเด็กดื้อของผม ผมก็เลยต้องใช้ ulti เคลียร์ creep ดีกว่าเพราะผมก็กลัวโมตอนเขาจะ ulti ใส่ผม ผมก็เลยออกจากระยะทางของโม ulti ของโมตอสแต่ว่า ulti โมตอสมันแรงมากๆ มันทำให้ผมตายทันทีได้เลย แล้วโฟเรนติโนก็ใช้ปานโฟเรนติโนกระบวนท่าที่หนึ่งกับลากมะม่วงทะลวงหลังต่อด้วยปานโฟเรนติโนกระบวนท่าที่สองห้อยยักษ์หมูกระทะอร่อยจุง แล้วก็ได้ต่ออะไรกันต่างๆได้คุยอะไรกันในแชทเรียบร้อย และเตกับเขาไป one punch หยุยแล้วก็แม่งเลือดหายไปหมดหลอดเลย แล้วผมก็หัวเราะใหญ่เลย ผมจำช็อตนี้ได้ที่เดมันสามารถแต่ one punch ได้คนอื่น แล้วผมก็ได้เปิด skill ulti ไปแล้วก็ฆ่าเลียวมาไปหนึ่งตัว แล้วผมก็รีบเพ่นสิครับ อยู่ทำไมล่ะ และสายลุงก็ใช้วิชา flicker flicker โยกตามผมมา ผมก็เลยใช้วิชาไข่เต่าและบวกกับพายุทอร์นาโดของผม ผมก็เลยใช้ skill ใส่เรียวมัสและเทวนาถไป แล้วเขาก็ยิงผมเป็นหลอดเลย แล้วแวนก็ฆ่ามาดฆ่าเทวนาถได้หนึ่งตัว ซึ่งมันเป็นเรื่องอะไรที่โคตรดีเลย ซึ่งฟลอเรนติโนสามารถเก็บเรียวมะได้ด้วย ของโคตรดี ผมก็เลยเข้าไปเช็คพุ่มสักหน่อยว่ามีใครอยู่หรือเปล่าก็ไม่มี แต่ก็โดนหยุยฆ่าตาย และตูนบอกว่าเขาเห็นหยุยอยู่แถวพุ่มนั้น ก็เลยจะเข้าไปเช็ค ulti เช็คเลย แต่มันก็ไม่ใช่ก็โดนหยุยสวนตายสิครับ มันอยู่คนละพุ่มกัน <laughs> ผมสงสารแทนเพื่อนผมเลยฮะ ผมก็ได้ใช้ ulti blink เข้ามาแล้วก็ทำอะไรต่างๆอะไรต่างๆ ผมก็ได้คิดว่า ผมไม่เปิดเพลงก็ดีแล้วฟังผมพูดดีกว่า แต่ด้วยความเด็กดื้อของผมอะไรก็ไม่รู้ สายลุงก็บอกว่ามาร์กจะใช้ ulti เล่นใช้สถานการณ์จริงเดี๋ยวมันก็ไอ้นี่อีก สายลุงก็เป็นคนที่เล่น rank Diamond เหมือนกัน เราก็ rank Con แล้ว ที่จริงสายลุงเคย rank Commander นะครับ แต่ก็ตกครับ re-rank แต่ว่าด้วยความอะไรก็ไม่รู้ทำไมปานผมห้าวจังเลยดึงอย่างเดียวเลย แล้วผมก็เลยต้องใช้ ulti ในการฆ่าหยุยแต่รู้สึกว่า ตายกลางดงตีนครับ เออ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 ตายตามระเบียบครับ หลังจากนั้นผมเกิดมาก็ได้มาเคลียร์ creep เหมือนเดิม ซึ่งผมก็รู้ว่าพวกมันต้องเอา Dark Slayer แน่ๆ ผมก็เลยต้องเข้าไป และปานบอกว่าเขาจะเป็นคนอาสาเข้าไปให้ก่อน แล้วผมก็ได้ใช้ skill อะไรของผม ผมก็กดจอ skill ให้เลือดประมาณสัก2-3,000ก่อน แล้วผมก็ได้ใช้ ulti เข้าไปและลาด Dark ได้หนึ่งตัว แต่ต้องแลกกับชีวิตของผมที่มอดไหม้เธอ ยังไงเธอก็ไม่รักเราอยู่ดี จะอยู่ไปเพื่ออะไรล่ะ เอื้อความรักมันเจ็บปวดเหลือเกิน หลังจากนั้นผมก็ได้ใช้ skill อะไรต่างๆ เพื่อไปหาเพื่อน แต่รู้สึกว่า God Slayer จะจบเลยหรือเปล่า ผมก็ได้วิ่งไปเพื่อความสุดสามารถ และผมบอกว่าให้เอาสามทาง แต่ไทรุ่งก็ไม่ยอม ก็บอกว่าเอาทางเดียวดีกว่า แล้วป้อมก็จบเกม ก็เป็นอีกครั้งที่เราปลอดภัย ไม่ใช่ MVP ของเราแน่ แต่ไม่ใช่ MVP ของเราแน่ๆ ผมก็คิดว่าไม่ใช่ MVP ของผมแน่นอน แต่ผมดูไปดูมาก็ ผมก็ได้ฉายา Legendary ผมก็ไม่ได้ triple kill อยู่แล้ว แล้วผมก็เปิดมาดีที MVP ก็ได้แก่ซาต้าคุง แล้วผมก็งงไปทั่วสนามเพราะผมตายเยอะนะเฮ้ย MVP ได้ไงเนี่ย ผมก็ได้กดอะไรต่างๆ แล้วก็ดูสกอร์ตัวเอง แต่ผมก็เขินเลยครับ 49 49 ผมลืมดูสกอร์และเงินอันดับหนึ่งด้วย 12.4 เลยหรือ ผมไม่เคยเล่นซาต้าดีกว่านี้เลย ผมก็ได้เช็คประวัติของศัตรูไปเลยๆแล้วก็เข้ามาที่ทีม และนั่นก็เป็นการจบ EP ครับ